ช่วงเวลาบางช่วงที่เราจะต้องแบบรอนอนขึ้นงานอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เจ้าตัวเบาะนอนนะครับที่อยู่บนรถเรานี่แหละครับทำการนอนนะครับเนาะซึ่งเบาะนอนเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นของคู่กันกับรถลักษณะนี้ไปแล้วละครับ เพราะว่า ทุกคันที่วิ่งงานเนาะที่เป็นตู้10บานน่ะร้อยทั้งร้อยครับส่วนใหญ่จะต้องนอนบนรถกันนะครับเนาะเฮ้ยเราทำให้มันจบไปเลยดีกว่าครับไม่ต้องมาคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะไปยอมเสียเจ้าตัว ดอกเบี้ยให้กับทางไฟแนนซ์ทำไมให้เขาคิดเปอร์เซ็นต์เสียดอกเบี้ยทำไมคือ แน่นอนครับว่าถ้าเรามีเงินพร้อมนะอันนั้นไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าแบบเรามีเงินจำกัดแล้วแบบเราจะต้องเตรียมในเรื่องของเจ้าตัวเงินที่ใช้ในการสำรองในการวิ่งรถอย่างนี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะซื้อรถแล้วก็แบบครบทุกอย่างพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเลยอย่างเงี้ยขวัญชัยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับเนาะโอเคก็ประมาณ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับขวัญชัยอีกแล้วนะครับวันนี้ขวัญชัยอยู่ข้างบนของเจ้าตัว FTR 240นะครับ6ล้อนะครับ6ล้อใหญ่เนาะ6ล้อใหญ่ที่มีหัวแคปนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาดูเจ้าตัวเบาะนอนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าต้องบอกเลยครับว่า240นะครับ ตู้10บานแบบนี้นะครับมันต้องมาพร้อมกับเบาะนอนนะครับเนาะเดี๋ยวขวัญชัยพามาดูนะว่าเบาะนอนที่ขวัญชัยติดตั้งกับทางลูกค้าเนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับน่าใช้หรือเปล่าน่านอนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องจากที่ลูกค้านะครับรับรถไปนะครับก็สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อวานนะครับรับรถไปเมื่อวานเนาะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะติดตั้งกันอยู่ที่ศูนย์นั่นแหละครับแต่ทำไปทำมาปั๊บลูกค้าอยากนำรถกลับบ้านนะครับก็เลยนำรถกลับบ้านแล้วก็ให้ทางขวัญชัยเนี่ยบอกกับทางร้านว่าเข้ามาติดเบาะนอนให้หน่อยนะครับเนาะก็หน้าตาเบาะนอนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำแล้วก็อันเนี้ยเป็นด้าย สีม่วงออกชมพูเนาะหรือว่าจะม่วงออกบานเย็นอันนี้แล้วแต่นะครับซึ่งเจ้าตัวเบาะเนี่ย จริงๆแล้วมันมีหลายแบบนะมันมีหลายแบบบ้างนะครับมันมีหลายแบบมากนะครับบางแบบก็จะเป็นนอนเต็มๆแบบนี้เลยนะครับบางแบบก็จะมีช่องนะครับสำหรับใส่กระติกน้ำนะครับสำหรับที่เราขับรถในทางไกลนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีช่วงเวลาบางช่วงที่เราจะต้องแบบรอนอนขึ้นงานอย่างนี้นะครับเราก็ต้องใช้เจ้าตัวเบาะนอนนะครับที่อยู่บนรถเรานี่แหละครับทำการนอนนะครับเนาะซึ่งเบาะนอนเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นของคู่กันกับรถลักษณะนี้ไปแล้วล่ะครับเพราะว่า ทุกคันที่วิ่งงานเนาะที่เป็นตู้10บานน่ะร้อยทั้งร้อยครับส่วนใหญ่จะต้องนอนบนรถกันนะครับเนาะซึ่ง ถ้าเราจะใช้เบาะเดิมแล้วนอนเนี่ยก็ถามว่านอนได้ไหมมันก็นอนได้นั่นแหละครับแต่ว่าก็เนาะพื้นที่ในการนอนมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับอันนี้การตีเบาะนอนเนี่ยก็จะช่วยเราได้เนาะเราก็จะนอนได้สะดวกขึ้นนะครับนอนได้เต็มอิ่มขึ้นนอนได้สะดวกขึ้นเนาะอันนี้ก็หากถามว่าราคาสูงไหมราคาก็ไม่ได้สูงมากหรอกครับก็อยู่ในเรทประมาณ 5,000 นะครับอยู่ในเรท 5,000 ถึง 8,000 อยู่ในเรทประมาณนี้แหละขึ้นอยู่กับลักษณะของ ขนาดของเจ้าตัวรูปทรงนะครับเพราะว่าบางอย่างบางที่เขาก็จะใส่เจ้าตัวลำโพงด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่เนี้ยลูกค้าทำเป็นเบาะนอน VIP ธรรมดานะครับเนาะก็หากถามว่าเราแถมได้ไหมอันนี้ขวัญชัยเรียนตามตรงนะว่าถ้าอยากได้นะครับคือบอกเรามาเลยนะครับเราจะได้รวมเข้าไปในราคา ค่าตัวรถไปให้นะครับเพราะว่าอันนี้ขวัญชัยพูดกันตามตรงนะว่ามัน เรทราคาประมาณ 7,000 8,000 นะครับเอาตรงๆนะคุยกันแบบคนบ้านเดียวกันเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะแถมให้กันได้หรอกครับอันนี้พูดตามตรงนะว่าเราแถมให้ไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าอยากได้นะครับเราก็สามารถที่จะรวมเข้าไปในราคารถได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าแถมได้ลองถามดีๆนะครับว่าที่แถมให้นะรวมในราคารถแล้วหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ขวัญชัยเป็นเซลล์ที่ ตรงไปตรงมาครับอันนี้พูดตรงๆเลยว่าเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะอะไรที่บอกว่าได้ก็คือได้นะครับอันไหนที่แบบบางครั้งเราให้ส่วนลดจนเต็มที่แล้วอย่างนี้นะครับเนาะอันไหนไม่ได้เราก็บอกว่าไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้แบบไหนก็คุยกับขวัญชัยให้จบนะครับอันนี้อย่างเช่นคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ขอเป็นเบาะนอนเนาะอันนี้ขวัญชัยก็จัดการให้เพราะว่ารถมีการแต่งหลายจุดนะครับทั้งแปลงหน้าจิก้าเปลี่ยนไฟทำเจ้าตัวลิฟต์ท้ายทำหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็พยายาม control ทุกอย่างนะครับให้อยู่ในเงินดาวน์ทั้งหมดโดยที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ ควักเงินนะครับเพื่อที่จะมาตีเบาะนอนเองนะครับถึงแม้ว่าราคามันอาจจะไม่สูงมากแต่ว่าเรา ต้องบอกว่าบางครั้งมันถ้าเราแบบทำมาจบตั้งแต่รับป้ายแดงน่ะมันดีกว่านะเราจะได้ไม่ต้องแบบไปหาเงินมาทำการตีตู้นอนไปทำนู่นนี่นั่นทำตามหลังนะครับขวัญชัยแนะนำว่าเฮ้ยเราทำให้มันจบไปเลยดีกว่าครับไม่ต้องมาคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะไปยอมเสียเจ้าตัว ดอกเบี้ยให้กับทางไฟแนนซ์ทำไมให้เขาคิดเปอร์เซ็นต์เสียดอกเบี้ยทำไมคือแน่นอนครับว่าถ้าเรามีเงินพร้อมนะอันนั้นไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าแบบเรามีเงินจำกัดแล้วแบบเราจะต้องเตรียมในเรื่องของเจ้าตัวเงินที่ใช้ในการสำรองในการวิ่งรถอย่างนี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะซื้อรถแล้วก็แบบครบทุกอย่างพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเลยอย่างเงี้ยขวัญชัยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวเนาะในเรื่องของตู้นอนก็ไม่ได้รีวิวตู้นอนหรอกก็พูดไปทั่วนั่นนะครับเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงก็ติดต่อขวัญชัยได้เลยนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์สาขาพิมายนะครับเนาะก็คุยกันบ้านๆแบบนี้แหละครับตรงไปตรงมานะครับบ้านๆก็สนใจลักษณะไหนแต่งแบบไหนคุยกันนะครับเนาะเบอร์โทรนะครับ 0879574721 นะครับวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ